สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟในหัวข้อ สถานะคาราคาซังนะคะสำหรับทุกๆความรักที่คาราคาซัง เราจะมาเจาะลึกเจาะละเอียดนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยาก move on ไหมเขาจะอยาก move on ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีคำตอบให้ในคลิปนี้นะคะ แต่มันเป็นการสุ่มพลังงาน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของคุณแบบเป๊ะๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดีว่าดูเป็นเพียงแค่ guideline มันจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามันก็สุ่มมาจากหลายๆคนหลายๆคู่นะคะ ผลลัพธ์ก็น่าจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นกลางๆไว้นะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีนึงเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูนะคะ ก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะ ฝากสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะคะ เบอร์บัญชีจะอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อเป็นการแสดงออกว่าอยากให้ช่องนี้อยู่ต่อไป ก็ฝากสนับสนุนช่องกันเยอะๆเลยนะคะ ซึ่งเงินสนับสนุนช่องนะคะ ออมจะเอาไปใช้กับลัคกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมานะคะ แล้วก็มีทำบุญทำทานบ้าง แล้วก็มีส่วนของค่าขนมของออมนะคะ ใครอยากรู้จักลัคกี้แล้วก็สไตล์การทำบุญของออมให้มากขึ้นนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยที่แถบชุมชนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะไลค์นะคะคอมเมนต์แชร์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ส่งปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าปุ่มขอบคุณให้ออมก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการสนับสนุนกันนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็ยังคงจองคิวกันเข้ามาได้นะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้แล้วทั้งหมดเลยนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานหลักนะคะ ระหว่างคุณกับคนที่มีประเด็นคาราคาซังกันนะคะ ออมจะดูว่า คุณกับออมพลังงานจูนกันติดไหมนะคะ เราซิงก์กันหรือเปล่านะคะ ขอดูค่ะว่าชาวธาตุไฟกับคนที่คาราคาซังกันน่ะ คุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เช็คพลังงานก่อน ว้าว ว้าว <laughs> อะไรกันนี่นะคะ มีไพ่ชาววันอังคาร พิจิก เมษนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจบแล้ว10 ดาบ The Tower มีการเปลี่ยนแปลง นะคะ จบกันไม่สวยก็ได้นะ โป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันนะ10 ดาบเจ็บเจ็บจบแบบจบไม่สวยเลยนะ The Tower เนี่ยมันเป็นอะไรที่ปุ้งปั้งปุ๊บปั๊บนะคะ แล้วก็ มันอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกไหม รักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ หรือว่า มี อะไรมันเข้ามาแทรกอะที่ทำให้ทะเลาะกันก็ได้นะคะ การปันใจอะไรเงี้ยเป็นไปได้แต่สาเหตุที่คาราคาซังจากหน้าไพ่เนี่ยออมมองว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่ามีลูก มีการงานเชื่อมกันนะคะหรือว่ามีคำพูดมีการแสดงความรู้สึกอะไรบางอย่างในเชิงแบบจะดูแลกัน จำเป็นต้องค้าขายร่วมกันอยู่นะคะหรือว่าต้องมีการแบบ เอาเงินมาคืนมีการแบบ คืนเงินกันหรืออะไรกันบางเคสเนี่ยในทาง dark สาย dark ก็จะคือรอเอาคืนนะคะมีการรอเอาคืนก็ได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นแล้วออมมองว่าสถานการณ์ของชาวธาตุไฟกับคนคนนี้น่าจะ จบแล้ว นะ จบแล้วเงียบ นะคะ แต่ว่าอาจจะยังมีการทักแชทส่งข้อความหากัน นะคะหรือว่ามีการดูแลกันอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ค่ะนะคะ เรื่องงานเรื่อง ลูกนะคะเรื่องความรู้สึกที่อาจจะยังมีอยู่ก็ได้ค่ะนะคะเป็นการรอจบโดยสมบูรณ์เหรอหรือว่ารอให้มีการเปลี่ยนแปลง นะคะ เผื่อจะมีอะไรดีขึ้นก็ได้นะคะแต่พลังงานบ่งบอกว่าน่าจะเงียบค่ะนะคะน่าจะเงียบน่าจะ ไม่ไหวแล้วโว้ยอ่ะทรงนั้นนะ <laughs> ไม่แล้ว Tower ไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเรามาดูกัน คุณกับเขาเป็นแบบนี้ คาราคาซังธาตุไฟออมขอพลังงานหลักของตัวคุณซิ ตัวคุณน่ะคิดรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ที่คาราคาซังนี้ขอพลังงานคุณซิ โอ้ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยอยู่กันเพราะการเงินหรือผลประโยชน์ นะคะ อยู่กันเพราะลูกก็ได้มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาววันอาทิตย์นะคะ อยู่กันเพราะลูกอยู่กันเพราะผลประโยชน์ นะคะ แต่ว่าในบางเคสเนี่ย เหมือนกับ อยู่เพื่อรอโอกาสใหม่ๆรอการไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้ นะคะแต่ขออนุญาตทำนายในเชิงเบื้องต้นมันเป็นการอยู่กันเพื่อผลประโยชน์เพื่อเงิน นะคะหรือเป็นการแบบ นิ่งๆสงวนท่าทีเพื่อที่จะรอดูซิว่าจะได้กลับมา เริ่มต้นกันใหม่ไหมก็ได้ไงนะ นะคะพลังงานของคุณออกแนว รอดูสถานการณ์ว่าจะได้รับกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ไหมหรือว่าอยู่เพราะผลประโยชน์เพราะอะไรบางอย่างการเงินอะไรเงี้ยลูกอะไรเงี้ย ขอพลังงานฝั่งเขาค่ะ ฝั่งเขาล่ะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ค่ะคาราคาซังธาตุไฟ มีไพ่ชาวพิจิกพฤษภธาตุลมเมถุนตุลกุม ตัวเขาเองมีพลังงานในเชิงไม่ชอบใจสถานการณ์อะไรไม่รู้นะเนี่ยเขาเป็นคนรักอิสระค่อนข้าง มาก แล้วก็โฟกัสเรื่องความมั่นคงการเงินนะคะ ออมมองว่าคนคนนี้มีพลังงานในเชิงไม่ชอบใจสถานการณ์อะไรบางอย่างอาจจะเป็นความหงุดหงิด นะคะความเกรี้ยวกราดหรือว่าการหึงหวงก็ได้ นะคะออมมองว่าเขารู้สึกแบบทุกข์ใจ ทุกข์ใจจากการที่มันผูกพันกันอยู่นะคะทุกข์ใจจากการที่ผูกพันกันอยู่ทุกข์ใจที่มันยังเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกกันอยู่ นะคะหรือว่า ทุกข์ใจจากการที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเรื่องราวไฟกันมีเรื่องราวอะไรที่ไม่ค่อยลงรอยลงตัว ประมาณนี้นะ ออมว่าเขาน่าจะแบบออกแนว เป็นคนมีความสุขด้วยตัวเองแบบมีอิสระ นะคะ มีเงินมีทองหรืออะไรก็อยากจะสุขสบายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ขอดู Knight of Swords คืออะไร พลังงานของเขาคือเหมือนกับมีความไม่ไว้ใจระแวงหรือว่า ไม่อยาก สมมตินะ มีพลังงานในเชิงไม่ไว้ใจระแวงแล้วก็ไม่อยากจะไปต่อก็ได้นะ แต่ว่า กำลังแบบดูหนทางวางแผนที่จะ ได้มาแบบว่าสมมตินะคะ ได้มาเยียวยากันก็ได้แต่ว่ามันเป็นการเยียวยาในลักษณะที่ น่าจะอยากมีความสุข อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวตามประสาเขาหรือว่ามีโลกส่วนตัวประสาเขาอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวออมดูก่อนว่า ชาวธาตุไฟคุณ อยาก move on จากความสัมพันธ์นี้ไหม ธาตุไฟอยาก move on ไหม คิดหนักอยู่เหมือนกันใช่ไหม ธาตุไฟอยาก move on ไหม ธาตุไฟมีพลังงานในเชิงเหมือนอยากกักไว้นะอยากกักไว้แล้วก็ปรองดองนะคะแต่ตัวคุณก็จะไม่ได้ take action หรือว่าอะไรแบบมากมายนักมี safe zone เหมือนกันเนื่องจากตัวคุณเองก็แบบเหมือนมีศักดิ์ศรีมีอีโก้หรือว่ามีความเป็นผู้นำเป็นเจ้านายหัวหน้าลูกหัวหน้าเขาก็ได้นะคะสมมตินะ อะไรเงี้ยก็เลยทำให้คุณมีมาดมีฟอร์มมีความมีอีโก้อยู่แต่จากพลังงานถามว่าอยาก move on ไหมน่าจะอยาก กักไว้เพื่อ ให้ได้กลับมาพูดคุยกันหรือมีข้อตกลงกันบางอย่างนะคะอยากจะกักไว้เพื่อที่จะมีข้อตกลง หรือกลับมาคืนดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พลังงานคุณไม่ได้มีความโหยหามากนักแต่แค่แบบคิดหนักจะทำยังไงให้ได้กลับมาปองดองกันอะไรเงี้ยนะ แล้วเขาล่ะคะเขาอยาก move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ไหมคะเขาอยาก move on ไหม เขาอยาก move on ไหม ออกแนวอยากจะเฉยๆแต่ว่าใจยังหวั่นไหวเช่นพวกคุณเนี่ย คือเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเพื่อนกันนะคะมันเป็นกลุ่มสังคมมันเป็นกลุ่มเพื่อน แล้วการที่ต้องหลบๆซ่อนๆหรือว่ามีวาระซ่อนเร้นหรือว่าอะไรบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้ตรงเนี้ยนะคะ คือมันทำให้เขาแบบ อาจจะอยากเฉยๆไปอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเฉยๆอยากจะนิ่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคนคนนี้จริงๆในใจเขาอาจจะแบบทุกข์ใจแล้วหวั่นไหว นะคะ แล้วเป็นไปได้ว่าทุกข์ใจเพราะมันดันสังคมร่วมกันกลุ่มเพื่อนบางอย่างแต่เขาพยายามที่จะ แบบวางเฉยให้มากที่สุดพยายามที่จะแบบ ใช้อีโก้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานของคนอยากเฉยๆนะคะเฉยๆแต่ก็อดหวั่นใจหรือหวั่นไหวไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ อ่ะงั้นถาม ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะ คาราคาซังแบบนี้อีกนานไหมคะ ชาวธาตุไฟกับคนคนนี้จะคาราคาซังแบบเนี้ยไปอีกนานไหม มีไพ่ชาวกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวเมษ ชาววันอังคารพิจิกเมษ ความสัมพันธ์นี้จะคาราคาซังไปอีกนานไหม จริงๆมันมี Tower มันมีโอกาสจบอยู่เหมือนกันแต่มันมีคนไม่อยากปล่อยออมว่านะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆจะจบจริงๆก็คือจบได้เลย แต่มันเหมือน มีคนใจบางมีคนใจอ่อน นะคะแล้วสถานการณ์มันก็ มันเหมือนจะไปไม่ไหวแล้วล่ะแต่ว่ามันมีพลังงานในเชิงเหมือนกับ เฮ้ย มันยังปล่อยไปไม่ได้ขนาดนั้นอมขอดูก่อนว่า สถานการณ์ที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยไปจากกันไม่ได้คืออะไรสถานการณ์ที่ทำให้คุณและเขาไปจากกันไม่ได้ค่ะ เนี่ยมันเหมือนมันเป็นคนในสังคมร่วมกันอะไรบางอย่าง นะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งคือมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วสมมตินะ เป็นรักต้องห้ามอ่ะเป็นรักระหว่างสมมตินะอาจารย์กับลูกศิษย์ผู้ใหญ่กับผู้น้อย เป็นความสัมพันธ์ในองค์กรนะคะช่วยกันทำอะไรบางอย่างเป็นคนในสังคมที่ดูแล้วมันเปิดเผยไม่ได้อ่ะมีกฎข้อบังคับห้ามไว้หรือว่าสถานการณ์นี้พยายามจะบล็อกปิดกั้นแต่มันอาจจะยังต้องเจอต้องเห็นต้องป้วนเปี้ยนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ที่ทำให้แบบ มันยังต้องคาราคาซังนะ เหตุจากครอบครัว ร่วมกันสิ่งแวดล้อมร่วมกันสังคมองค์กรร่วมกัน เหตุที่ทำให้คาราคาซัง แล้วออกแนวแบบ มันดันมีความผูกพันกันมากๆด้วยค่ะ มันดันมีความผูกพันกันแบบลึกๆเลยนะ งั้นถามสิ ออมว่าชาวธาตุไฟมีโอกาสที่น่าจะอยาก ปลองดอง ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสแบบที่จะจบกันจริงไหมคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะจบกันจริงๆไหมแบบขาดไปเลย 100% อะมีโอกาสไหม โอ้โห ไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆว่ามีโอกาสแค่แบบ อยู่ใครอยู่มันมีความสุขสไตล์ตัวเองแต่มันดันเนี่ยมีหนี้มีสินมีเงินมีทองมีอะไรไม่รู้ร่วมกันค่ะเนี่ยมีสิ่งมีค่าติดหนี้กันมีสิ่งมีค่าร่วมกันมีห่วงมีพันธะมีภาระอะไรบางอย่างไม่รู้ค่ะ ยาก ยาก ทำได้แค่อยู่ในที่ตั้งของตนแล้วมีความสุขไปอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่อย่างนั้นนะคะเดวิลหนึ่งเหรียญคือมีคนพยายามที่จะทำให้เกาะกันไว้ก็ได้ไม่ยอมปล่อยก็ได้นะ เอาล่ะทีนี้ออมจะขอเจาะ ความรู้สึกของเขาละดีกว่านะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟอะ ความสัมพันธ์คาราคาซังเขาจริงๆรู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณมีชาวกุมชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ ธาตุดินมังกรพฤษภกันเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเหนียวแน่นพอสมควร คือเขาก็อาจจะไม่แน่ใจว่าหรือรู้สึกคลางแคลงใจหรือประหลาดใจว่าทำไมแบบ ถึงเอาชาวธาตุไฟออกจากหัวไม่ได้สักทีค่ะเอาว่าเขาน่าจะรู้สึกประหลาดใจกับตัวเองอะ ว่าทำไมถึง เอาชาวธาตุไฟออกจากหัวไม่ได้ว่าจริงๆเขาพยายามอยู่เหมือนกันนะคะ พยายามที่จะไม่ยอม พยายามที่จะเขารู้แล้วล่ะรู้กระจ่างแล้วเดอะซันขึ้นเขารู้แล้วแล้วก็พยายามที่จะเอาชนะพยายามที่จะ ไม่อยากให้ มันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกยังไง อารมณ์อะใจอะมันหวั่นไหวแต่เขาพยายามที่จะเฉยหรือนิ่งให้มากที่สุดหรือสงวนท่าทีหรือว่า ไปมีความสุขประสาเขาพยายามจะใช้สติในการควบคุมตัวเองมากๆเลยค่ะ อารมณ์ความรู้สึกมันแบบ ประหลาดใจว่าทำไมถึง เอาคุณออกจากหัวไม่ได้พยายามใช้สติแล้วพยายามนิ่งแล้วอะไรเงี้ย เขาจะทำยังไงกับธาตุไฟบ้างอะคาราคาซังธาตุไฟเขาจะทำยังไงอะ ในบางเคสนะคะเขาอาจจะ สมมุตินะ พยายามที่จะส่งข้อความหรือพูดหรือบอกอะไรบางอย่าง นะคะ ถ้าเขาเป็นเจ้านายหรือลูกน้องถ้าคุณกับเขาเป็นเจ้านายกับลูกน้อง เขาจะพยายามแบบ รับคำสั่งทำตามหน้าที่หรือว่าออกคำสั่งทำตามหน้าที่ คือ เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานเท่านั้นอะไรเงี้ยในบางเคสนะ แต่ถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องกันเรื่องเงินเรื่องงานเลยเอามองว่า เขาจะทำยังไงน่าจะเป็นพลังงานในเชิงแบบ อาจจะยังมีการพูดมีการคุยมีการสื่อสารกับคุณอยู่ นะคะแต่ทิศทางคือเขาจะพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะ เขาจะทำยังไงกับไฟ เป็นภาวะของคนที่พยายามนิ่งสงวนท่าทีพยายามที่จะควบคุมตัวเอง นิ่งอยู่ในที่ตั้งจริงๆแล้วก็ทำทุกอย่างตามหน้าที่ค่ะถ้าพวกคุณมีหน้าที่อะไรร่วมกันเนี่ย คือ แต่การพูดคุยอาจจะยังเห็นไงมีบ้างอะไรเงี้ยส่งสารสื่อสาร เขาจะ take action อะไรบ้างไหมคะคาราคาซังธาตุไฟเขาจะ take action อะไรไหม เนี่ยมันเป็นการรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกันแหละ คือจะทำให้พึงพอใจในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะคะ เขาจะ ทำสิ่งต่างๆเหมือนเดิมสมมตินะคะเคยสม่ำเสมอยังไงก็ทำเหมือนเดิมเป็นความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือว่ารับผิดชอบอะไรบางอย่าง นะคะคือทำในทิศทางที่แบบ ให้ทุกอย่างมันดีอ่ะมันมีสองถ้วยด้วยอ่ะ การ take action ก็คือแบบ ทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในบรรยากาศที่ดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวนะเขาเคยคิด ที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไหมคะคาราคาซังธาตุไฟเขาคิดที่จะจบความสัมพันธ์นี้บ้างไหม ออมว่าเขาเคยคิดที่จะจบคืออาจจะแบบเป็นการบล็อกปิดกั้น หรือเป็นการนิ่งเฉยไปหรือไม่เปิดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความอึดอัด แสดงว่าเขาก็มีความเจ็บความไม่ healthy ต่อใจอะไรบางอย่างค่ะ ที่เขาเองก็ คิดที่จะจบมันเหมือนกันแต่อาจจะ ไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นนะคะ แล้วเพราะอะไรเขาถึงคิดว่ามันจบไม่ได้คะ ทำไมเขาถึงคิดว่ามันจบไม่ได้ทำไม มันถึงจบไม่ได้มันมีอะไร มันมีอะไร ยังป้วนเปี้ยนเห็นกันในอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ก็ได้ นะคะที่ทำให้ยังเห็น อาจจะเป็นการส่องโดยตรงก็ได้แม้ว่าจะพยายามเหมือนไม่อยากสนใจนู่นนี่นั่นแต่อาจจะมีพลังงานในเชิงส่องก็ได้ แสดงว่าฝั่งเขาเนี่ยอยากจบแต่จบไม่ได้เพราะยังติดส่องคุณก็ได้ค่ะติดส่องหรือว่ายังเห็นกันป้วนเปี้ยน นะคะในบางเคสเป็นการป้วนเปี้ยนกันแบบ พลังงานมันยังต้องเขาเรียกอะไรมีสมมตินะโปรเจกต์ร่วมกันหรือต้องพบปะพบเจออะไรกันบางอย่างที่ทำให้แบบมันกลายเป็นมันตัดใจไม่ลงแบบนี้ก็ได้ค่ะ สาเหตุที่เขาแบบตัด คุณไม่ได้ โอ้ยแต่ว่าต้องบอกตรงๆนะชาวธาตุไฟในบางเคสตัวเขาเองอะ มีพลังงานในลักษณะที่ เหมือนก็อยากไปต่อเหมือนกันนะ แบบเป็นความรับผิดชอบอะไรที่อยากไปต่อเหมือนกันนะเอาว่าพลังงานเขาดูสับสนแปลกๆยังไงไม่รู้อะ ถ้างั้นถามค่ะว่าตัวเขาเนี่ยคิดจะให้ความสัมพันธ์มันคาราคาซังแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเขาคิดที่จะให้ความสัมพันธ์นี้คาราคาซังไปแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหม สักระยะหนึ่งเพื่อความมั่นคงก็ได้ สักระยะหนึ่งเพราะยังต้องปรึกษากันนะคะยังต้องร่วมกลุ่มกันทำอะไรนะคะสักระยะใหญ่ๆเพราะว่าดันเป็นเจ้านายลูกน้องเป็น เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ต้องเกี่ยวข้องกันอะไรเงี้ยมันเลย เป็นระยะใหญ่ๆเลยค่ะ ที่ยังจำเป็นต้องคาราคาซังนะฝั่งเขาอะ อ่ะ งั้นตัวชาวธาตุไฟเองก็คิดจะคาราคาซังกับเขาคนนี้ไปอีกนานไหม ชาวธาตุไฟคุณคิดที่จะคาราคาซังกับความสัมพันธ์นี้ไปอีกนานไหม ออมมองว่ามันเรื่อยๆเหมือนกันแต่จนกว่าคุณจะเบื่อไปเองออมว่าตัวคุณเองอีกไม่นานก็น่าจะเบื่อหรือเลิกสนใจไปเอง แม้ว่าพลังงานของชาวธาตุไฟเมื่อกี้มันมีพลังงานในเชิงกัก นะคะยังอยากจะกักให้แบบเอ้ยป้วนเปี้ยนกัน เพราะว่า อะไรบางอย่างใช่ไหมคะที่ออมอ่านไปเมื่อกี้ แต่มันก็มีพลังงานเหมือนกันว่า เดี๋ยวคุณคงเลิกสนใจไปเองเดี๋ยวคุณจะเบื่อไปเองอะไรเงี้ยเพราะใต้สำรับมันได้8เหรียญนะ แสดงว่าตัวคุณเองก็คิดว่ามันอาจจะแบบเนี่ยเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์นะคะหรือว่าการที่ยังเห็นกันในออนไลน์หรือว่าอะไรก็ตามที่ยังป้วนเปี้ยนคิดถึงกันเนี่ย มันน่าจะ เดี๋ยวคุณก็คงเบื่อเองล่ะเดี๋ยวคุณก็คงจะแบบเลิกสนใจไปเองแหละอะไรเงี้ย คุณจะ คาราคาซังไปอีกนานไหม พลังงานของชาวธาตุไฟก็จะออกแนวเอาจริงๆนะคือรักอิสระแล้วก็มีพลังงานในลักษณะเหมือนอยากจะเป็นอิสระไปแต่ว่าก็อดเป็นห่วงเขาไม่ได้เหมือนกันไง นะคะมีพลังงานในเชิงเป็นเจ้านายลูกน้องหรืออดห่วงเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ้าวงั้นฟันธงบทสรุป ความสัมพันธ์นี้ move on ไม่ได้ใช่ไหมคะ สรุปความสัมพันธ์เนี้ย move on ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อมีความรู้สึกว่ามันทำได้มากสุดก็คือแยกย้ายกันอยู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่ โดยที่อาจจะยังต้องเห็นหรือป้วนเปี้ยนซึ่งกันและกันนะคะบางอย่างนะคะ แล้วก็ มีการซ่อน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใส่หน้ากากซ่อนเร้นตัวตนที่แท้จริงไว้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไพ่ของการ move on ค่ะคืออย่างเก่งก็คือแค่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่งสงวนท่าทีในที่ตั้ง เพื่อรอดูสถานการณ์จังหวะเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รายละเอียดทุกอย่างออมก็คงจะอ่านให้ไปหมดแล้วแหละนะ <laughs> พอละแค่นี้แหละนะข้อความไม่ต้องก็ได้มั้งว่า เอาไหมอะข้อความ ว่า oracle ให้คุณดีกว่า ขอ oracle ให้ชาวธาตุไฟดีกว่าค่ะ คาราคาซังธาตุไฟค่ะ Angel Romance อยากบอกอะไรเนี่ย เขาบอกว่าความรักของชาวธาตุไฟมักจะ ต้องไปข้องเกี่ยวกับเรื่องความเชื่ออะไรต่างๆนะ ความเชื่อความศรัทธาศาสนา หรือรักต้องห้ามก็ได้ คุณมักจะไปเจอความรักแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยที่มันคาราคาซังแล้วยังป้วนเปี้ยนเป็นอะไรก็ไม่ได้ในที่เนี้ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการ แบบไต่เลเวล คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไต่เลเวลไปอย่างช้าๆก็ได้มั้งอมว่านะ Your love life is ascending to a higher level เหมือนมันจะค่อยๆไต่ระดับไป นะคะ Deception แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่ค่ะ การใส่หน้ากากการทำอะไรลับหลังการปกปิดซ่อนเร้นหรือว่าการไม่เป็นตัวของตัวเอง เนี่ยแล้วก็ แม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดูแล้วเหมือนจะเป็นการไต่ระดับนะคะ สูงขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ ไม่น่าใช่ความรักที่จะสมหวังได้ง่าย ๆ ค่ะ เพราะว่าแรงดึงดูดแล้วก็เคมีอาจจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะ นี่ใต้สำรับนะ โอเค ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย